สวัสดีค่ะ พบกันกับการอ่านไพ่นะคะ ก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ท่านใดที่อยากได้รับความแม่นยำนะคะ ก็สามารถที่จะเช็คพลังงานอ่านไพ่เช็คดวงส่วนตัวได้นะคะ ฤกษ์ยาม ฤกษ์คลอดนะคะ เบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถมงคลนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ฮวงจุ้ยนะคะ ใครอยากปรับฮวงจุ้ยให้เสริมดวงนะคะ อยากรู้เรื่องของตำแหน่งทรัพย์เอาไว้เก็บทรัพย์สินเงินทองนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเรื่องของฮวงจุ้ยได้นะคะ แล้วก็ เดินทางไปดูฮวงจุ้ยได้ทั่วประเทศนะคะ จังหวัดไหนก็ไปหมดนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับการ เช็คพลังงาน เดี๋ยวเช็คพลังงานก่อนด้วยไพ่พรหมยานนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นพลังงาน ใครประมาณไหน ค่ะ มาแล้วนะคะ ใบแรกความไม่เที่ยงนะคะ พอเพียง พลังงานผู้ตื่นรู้ ผู้รู้แจ้งอีกแล้วนะคะ สำหรับพลังงานนี้นะคะ ก็จะประมาณว่า เอ่อ คุณเนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่เคย อุ้ย ขอโทษนะคะ ไพ่ตก เป็นผู้ที่เคย มีประสบการณ์ชีวิตมากมายมาเลยแหละนะคะ จะได้ อาจจะได้เคยเรียนรู้เรื่องของช่วงเวลาที่มีนะคะ ซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ลาภยศสรรเสริญมากมายนะคะ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะ ชีวิตมีความแบบสูญเสียอะไรซึ่งพวกนั้นไปนะคะ มีความตกต่ำลงมา อาจจะไม่ได้ตกถึงขั้นแบบย่ำแย่อะไรมาก หรือบางท่านอาจจะตกแบบ ย่ำแย่ไปเลยจริงๆก็ได้นะคะ แต่ซึ่งสถานการณ์ ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ทำให้ เราได้เรียนรู้นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะคะ เพราะนั้นก็ทำให้เราพอเราได้เกิดการเรียนรู้แล้วก็เลยทำให้เรา ละลดละเลิกซึ่งของการดิ้นรนขวนขวายอะไรมากมายในการที่จะอยากได้อยากมีจนไป บางทีเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นนะคะ เพื่อนๆก็เลยเหมือนกับว่าเออกลับหันกลับมาใช้ชีวิตอยู่บนความพอเพียงดีกว่า อาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรแบบเหลือเฟือมากมายนะคะ แต่ก็คือมีความสุขอะชีวิตฉันมีความสุขอะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็คือตรงนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการได้เรียนรู้ชีวิตมาจนเราได้ตื่นรู้แล้วนะคะ ว่ามีไม่มีเนี่ยมันทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ที่ใจเราคิดนะคะ ถ้าเราพอเพียงเราก็มีความสุขเนาะ อันนี้ก็จะไม่พูดกันมากนะคะ เพราะว่า คิดว่า เป็น ส่วนของที่ทุกคนได้เรียนรู้มาแล้วแหละนะคะ ในเรื่องของเส้นทางสายกลางในเรื่องของธรรมะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดเยอะนะ เพราะเดี๋ยวมันจะใช้เวลาเยอะเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาต่อที่ไพ่ tarot กันนะคะ ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ใบแรกนะคะมาแล้ว Wheel of Fortune นะคะ ไปต่อไป Three of Cups สามถ้วย ต่อไป Eight of Eight Eight of Swords นะคะแปดดาบ เดี๋ยวขยายแปดดาบนะคะ ปิดจบที่ Ten of Cups นะคะสิบถ้วยนะคะ สถานการณ์นะคะสำหรับพลังงานผู้ ตื่นรู้ในเรื่องของความไม่เที่ยง นะคะผู้มีความพอเพียงนะคะ ชะตาชีวิตของเพื่อนๆเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะโชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วอาจจะด้วยแรงบุญแรงกุศลที่เราได้ปฏิบัติมาก็ได้นะคะเพราะว่าถือว่าพลังงานนี้เป็นผู้ที่สั่งสมบุญบารมีแล้วแหละนะคะถึงได้ตื่นรู้ได้เนาะงั้น บุญบารมีเนี่ยก็เลยส่งผลให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าไพ่สามถ้วยขึ้นแล้วปิดสรุปจบที่ Ten of Cups ด้วยนะคะคือกงล้อแห่งโชคชะตาเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดีขึ้นทุกคนนะคะคือ Wheel of Fortune เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ประมาณว่า ใครทำอย่างไรมาก็จะได้รับผลเช่นนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคิดดีทำดีทำกรรมดีมีการกระทำที่ดีมาตลอดนะคะคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะใครที่ทำในสิ่งที่ผิดพลาดทำในสิ่งที่ไม่ดีมานะคะก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องย่ำแย่นะคะเพียงแต่ว่าให้เรียนรู้ว่า เออ ถ้าเราทำไม่ดีมาเราก็จะได้รับผลเช่นนั้นเพราะนั้นเราก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขในส่วนของพฤติกรรมการกระทำที่เราเคยทำผิดพลาดมานะคะแล้วเราก็จะได้รับสิ่งดีๆรับผลดีๆตามมานั่นเองนะคะซึ่งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตคุณจะมีความสุข มากขึ้นเลยนะคะทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะเรียกง่ายว่าจะมีอะไรเข้ามาทำให้คุณเนี่ยมีความสุขถึงขั้นแบบแฮปปี้ได้เฉลิมฉลองได้ เรียกง่ายว่า สวนเสเฮฮาสังสรรค์กันได้เลยนะคะจากไพ่นี้นะคะซึ่งแปดดาบที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะสิ่งต่างๆในอดีตที่ผ่านมาที่ทำที่เพื่อนๆอาจจะเคยเหมือนกับว่าหาทางออกไม่ได้เลยอุปสรรคปัญหาต่างๆคือยิ่งดิ้นยิ่งมัด นะคะถูกมัดตัวถูกปิดตาเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนเลยมืดแปดด้านแปดดาบไปหมดนะคะหันไปก็เจอแต่ปัญหาหันไปทางนี้ก็เจอแต่อุปสรรคไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนแก้ไขอะไรได้ ได้เลยนะคะแต่ทีเนี้ยสิ่งต่างๆที่เคยผ่านมานั้นน่ะก็คืออย่างที่บอกนะจะโชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ สิบถ้วยขึ้นนะคะคือ confirm ยืนยันว่า จากนี้ต่อไปนะชีวิตจะมีแต่ความ happy นะคะสิบถ้วยมีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขเข้ามาเลยนะคะทีนี้ถ้าในเรื่องของสถานการณ์ความรักนะคะนอกจากการงานการเงินแล้วนะคะ หลายๆท่านก็ ยังต้องการในเรื่องของความรักก็เช่นกันนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเช่นกัน ความรักอะไรที่มันเคยมีปัญหาถึงขั้นแบบไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะคะ หาทางออกไม่ได้ ไม่มีความสุขกับความรักเลยนะคะ คือบางทีถ้าเรา ใช้ทางธรรมเข้าช่วยนะคะ ลดละปล่อยวางความทุกข์ปัญหาความรักนั้นไปนะคะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ความรักก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ทิศทางที่ดีขึ้น จะเปลี่ยนแปลงไปในบริบทไหนก็แล้วแต่ บุคคลนะคะ และอ่านได้อีกในแนวทางหนึ่งในอีกบริบทหนึ่งด้วยก็ได้นะคะ คือบางท่านเนี่ยอาจจะถึงขั้นได้เจอ ใครใหม่ๆก็ได้นะคะ เจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ แล้วก็ทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหาความรักเดิมๆนะคะ หรือบางท่านที่ อาอาจจะคบกันเป็นคนรักกันอยู่แล้วนะคะ แล้วเคยมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย ก็จะมีการได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้นไปในทางที่ดีขึ้น อาจจะเคลียร์กันเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วสามารถที่จะถูกผูกมัดได้ด้วยนะคะ อันนี้ไพ่ไพ่แปดดาบเนาะ สามารถที่จะถูกผูกมัดได้จากเดิมนะคะ คือถูกคือเราหาทางออกอะไรไม่ได้ ก็ถือเหมือนปัญหามัดตัวนะคะ แต่อันนี้ถ้าพอไพ่แวดล้อมดีเนี่ย ถ้าตีในเรื่องของความรักนะคะ คือคุณอาจจะถูกผูกมัดรวบรัดในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวได้ด้วยนะนะคะ แล้วก็สำหรับคุณที่เป็นพลังงานเพศชายที่ฟังแรนดอมนี้อยู่นะคะ คุณนั้นก็พร้อมที่จะ ถูก เธอผู้นั้นของคุณผูกมัดเป็นครอบครัวแล้วนะคะ คุณอยากที่จะผูกมัดเธอนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณเลยแหละนะคะ เพราะว่าความเป็นครอบครัวครั้งนี้ของคุณนั้นนะคะ จะเต็มไปด้วย สถานภาพทางการเงินที่ดีนะคะ ที่อุดมสมบูรณ์มีแต่ความสุขสมบูรณ์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ นั้นเป็นพลังงานที่ถือว่าดีมากนะคะ ใครไม่รับนี่ ถือว่าพลาดนะ <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวเรา ปิดท้ายด้วย เนื่องจากเป็นไพ่พลังงานบุญพลังงานการตื่นรู้นะคะ เดี๋ยวปิดท้ายด้วย Work Your Life Oracle Card นะคะ ดูซิว่า ไพ่ต้องการสื่อสารหรือแนะนำอะไรนะคะ อ๋อตกอีกแล้ว ก่อนจะจบ กันไปนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ ปิดท้ายคำแนะนำจาก Oracle Card นะคะ Work Your Life นะคะ ได้ Birthing a New Age นะคะ Birthing New Creation Dreaming a New World into Being นะคะสำหรับพลังงาน เอ่อสำหรับความหมายไพ่ใบนี้นะคะ ก็ประมาณว่า กำเนิดยุคใหม่นะคะ กำเนิดการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ ก็ความหมายประมาณว่า สุขทุกข์เนี่ยคือก็อยู่ในใจเราแหละนะคะ โลกใหม่ก็คืออยู่ในใจเราเหมือนกับที่เพื่อนๆก็อาจจะเคยได้ยินเนอะ สวรรค์นรกยังไงก็อยู่ในใจเราเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถสร้างโลกใหม่ของคุณเองได้นะคะ เพียงแค่ เริ่มต้นสร้างจาก ใจเราเท่านั้นเองนะคะ อยาก ให้ โลกใบนี้เป็นสวรรค์เป็นความสุข เราก็ ทำใจเราทำตัวเราให้มีความสุข นะคะ แล้วความสุขก็จะเผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างด้วยนะคะ ก็คือประมาณนี้เลยนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ก็จบกันไปนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ